พระองค์ปลดเปลื้องฉัน ด้วยทำนองเสียงเพลง พระองค์โอบล้อมฉันไว้ ด้วยเพลงการช่วยกู้ จากศัตรูคุกคาม ทำลายความกลัว พระเจ้าทรงปลดเปลื้องเรา พระองค์ปลดเปลื้องฉัน ด้วยทำนองเสียงเพลง พระองค์โอบล้อมฉันไว้ ด้วยเพลงการช่วยกู้ จากศัตรูคุกคาม ทำลายความกลัว สิ่งลูกของพระเจ้าเอ่ยสิ่งนี้ว่า ฉันไม่ใช่ทาสความกลัวต่อไป ฉันคือลูกของพระเจ้า ฉันไม่ใช่ ฉันไม่ใช่ทาสความกลัวต่อไป ฉันคือลูกของ ทรงได้เลือกเรามา ทรงได้เลือกฉันมา จากในครรภ์มารดา ทรงรักเรา ทรงรักและเรียกชื่อฉัน พระเจ้าเรียกชื่อเรา ฉันมีชีวิตใหม่ ในครอบครัวพระองค์ ฉันมีสายเลือดพระองค์ ฉันไม่ใช่ทาสความกลัวต่อไป ฉันคือลูกของพระเจ้า ฉันไม่ใช่ ฉันไม่ใช่ทาสความกลัวต่อไป ฉันคือลูกของพระเจ้า ทรงแยกทะเลเพื่อฉันจะเดินข้ามไปได้ ความกลัวจมหายในรักพระองค์ พระองค์ช่วยกู้เพื่อฉันจะลุกขึ้นรบ ฉันคือลูกขอ พระเจ้า ทรงแยกทะเลเพื่อฉันจะเดินข้ามไปได้ ความกลัวจมหายในรักพระองค์ พระองค์ช่วยกู้เพื่อฉันจะลุกขึ้นร้อง ฉันคือลูกของพระเจ้า ฉันไม่ใช่ทาสความกลัวต่อไป ฉันคือลูกของพระเจ้า ฉันไม่ใช่ ฉันไม่ใช่ทาสความกลัวต่อไป ฉันคือ และเวลานี้พระเจ้าทรงอยู่ที่นี่กับเรา พระเจ้าอยากจะปลดปล่อยพี่น้องที่นี่ ถ้าพี่น้องคนไหนต้องการคำอธิษฐาน เราจะพึ่งพาพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดด้วยกัน ให้ท่านยกมือขึ้นนะคะ เวลานี้ชูมือขึ้น ขอเชิญอาจารย์ตีนะคะ ขอเชิญน้องไอซ์นะคะ ถ้าพี่ตุ๋ยอยู่พี่เล็กนะคะ ออกไปวางมืออธิษฐานเผื่อพี่น้อง ใครต้องการคำอธิษฐานเผื่อให้ท่านยกมือขึ้นด้วยกัน ขอเชิญนะคะ ที่เราจะอธิษฐานเผื่อพี่น้องด้วยกัน ให้เรารู้ว่าเราคือลูกของพระเจ้า ขอพระเจ้าปลดปล่อย ขอเชิญพี่ตุ๋ยอธิษฐานเผื่อพี่น้อง พระเจ้าเราขอการปลดปล่อยอยู่เหนือพี่น้องทุกคนที่นี่ พระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ที่นี่ พระเจ้าเราขอในนามพระเยซูขอการปลดปล่อยที่จะเกิดขึ้น พระเจ้าขอปลดปล่อยพี่น้องที่นี่จากความยากจนพระเจ้า ขอปลดปล่อยพี่น้องที่นี่จากหนี้สิน ขอปลดปล่อยพี่น้องที่นี่จากความคิดที่ไม่ดี ขอปลดปล่อยพี่น้องที่นี่จากสุขภาพร่างกายที่ไม่แข็งแรง ลูกขอในพระนามพระเยซู ขอรักษาคนที่เจ็บป่วยในเวลานี้พระเจ้า ขอรักษาคุณแม่พระเจ้ารักษาแม่แม่ทั้งหลายที่นี่ ขอรักษาสุขภาพร่างกายของเราให้หายดี ขอปลดปล่อยหัวใจที่นี่ที่ถูกจองจำจากการไม่ให้อภัยพระเจ้า เพราะหัวใจเขาเจ็บปวดเขาผิดหวัง ลูกขอการรักษาการเยียวยาจากพระองค์ ขอโลหิตความรักของพระเยซูจะหอบเอาความเจ็บปวดนี้ออกไป ขอหัวใจดวงเหล่านี้จะได้รับการรักษาจากพระองค์ ขอปลดปล่อยเขาให้เป็นไท ที่เขาจะสามารถให้อภัยคนที่ทำผิดต่อเขาได้ ให้เขารู้ว่าพระเจ้าเข้าใจเขา พระเจ้าเห็น พระเจ้ารู้ในความเจ็บปวดนี้ พระเจ้าขอปลดปล่อยเราทั้งหลายพระเจ้า ถ้ามีวิญญาณแห่งความบาปใดๆ ควบคุมเราอยู่ในพระนามพระเยซูขอปลดปล่อยพี่น้องเหล่านี้ให้เป็นไทพระเจ้า ขอสันติสุขของพระองค์อยู่ท่ามกลางพี่น้องทุกคนที่นี่ พระเจ้าขอปลดปล่อยพี่น้องทุกคน จากความขี้เกียจพระเจ้า จากความเหนื่อยล้าพระเจ้า ถ้าคนหนึ่งคนใดกำลังมีความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ไม่ดี ขอพระเจ้าปลดปล่อยและรื้อฟื้นความสัมพันธ์พระเจ้า ขอปลดปล่อยครอบครัวพี่น้องที่นี่จากความบาป ถ้ามีครอบครัวเราคนใดที่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของความบาป ลูกขอการปลดปล่อยจากพระองค์พระเจ้า เราเป็นไทแล้วในพระองค์พระเจ้า เราจะไม่ใช่ทาสของความกลัวอีกต่อไป เราเป็นลูกของพระเจ้าแล้วพระเจ้า พระเยซู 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 พระเจ้า พระนามของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่เหนือนามใดๆ พระเจ้า ฮาเลลูยา ขอปลดปล่อยพี่น้องทุกคนที่นี่ พระเจ้าเราสรรเสริญพระองค์ ขอการครอบครองอยู่เหนือที่นี่ พระเจ้าขอสรรเสริญพระองค์ พระเจ้าขอสันติสุขขอการปลดปล่อยจากพระองค์ ต่อไป ฉันคือลูกของพระเจ้า ทรงได้เลือกฉันมา จากในครรภ์มารดา ทรงรักและเรียกชื่อฉัน ฉันมีชีวิตใหม่ ฉันมีชีวิตใหม่ ในครอบครัวพระองค์ ฉันมีสายเลือดพระองค์ ฉันไม่ใช่ทาสความกลัวต่อไป ฉันคือลูกของพระเจ้า ฉันไม่ใช่ทาสความกลัวต่อไป ฉันคือลูกของพระเจ้า กูอยากให้เราจับมือคนข้างๆเวลานี้ด้วยกันนะ ให้เราอธิษฐานเผื่อคนข้างๆเราเวลานี้ด้วยกัน เราเป็นลูกของพระเจ้า เราจะเดินด้วยความเชื่อ เราจะอยู่ในน้ำพระทัยของพระองค์ เรามีเสรีภาพแล้ว ไม่มีสิ่งใดรบกวนเราได้อีก มารซาตานไม่สามารถมีชัยเหนือเราได้ เราเป็นลูกของพระเจ้า พระเจ้าขออวยพรเราทั้งหลาย เราเป็นไทแล้ว พระเจ้าพระเยซูอัศจรรย์และมีฤทธิ์อำนาจพระเจ้า เราเป็นไทแล้วในพระเยซู โอ้พระวิญญาณบริสุทธิ์เจ้าข้าเราเป็นไทแล้วในพระองค์ พระเจ้าสร้างเราทั้งหลายด้วยเถิด เราเป็นลูกของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ พระเจ้าจะปกป้องเรา พระเจ้าจะช่วยเรา พระเจ้าทรงเห็นเรา พระเจ้าเรียกเรา พระเจ้าขอรักษาเราทั้งหลายพระองค์เจ้าค่ะ ฉันคือ ลูกของพระเจ้า ฉันไม่ใช่ทาสความกลัวต่อไป ฉันคือลูกของพระเจ้า พี่น้องประกาศสิ่งนี้ด้วยกัน ฉันไม่ใช่ทาสความกลัวต่อไป ฉันคือลูกของพระเจ้า ทรงแยกทะเลเพื่อฉันจะเดินข้ามไปได้ ความกลัวจมหายในรักพระองค์ พระองค์ช่วยกู้เพื่อฉันจะลุกขึ้นร้อง ฉันคือลูกของพระเจ้า ทรงแยกทะเลเพื่อฉันจะเดินข้ามไปได้ ความกลัวจมหายในรักพระองค์ พระองค์ช่วยกู้เพื่อฉันจะลุกขึ้นร้อง ฉันคือลูกของพระเจ้า ฉันไม่ใช่ทาสความกลัวต่อไป ลูกของพระเจ้าเอ๋ย ร้องสิ่งนี้ด้วยกัน ลูกของพระเจ้าเอ๋ย ร้องด้วยกันว่า ฉันไม่ใช่ทาสความกลัวต่อไป ฉันคือลูกของ ประกาศสิ่งนี้ด้วยกัน ประกาศสิ่งนี้ว่า ฉันไม่ใช่ทาสความกลัวต่อไป ฉันคือลูกของพระเจ้า